สวัสดีครับ คลิปของ oatonline นะฮะ มาอีกแล้วนะครับ คลิปนี้นะก็เป็นคลิปสินค้าขายดีนะฮะกำไรดีบน eBay นะครับ แต่ก่อนเข้าอื่นขายของนิดนึงนะครับ เพื่อนๆ oatonline นะครับ สอนขาย eBay สอนขาย Amazon นะครับ ถ้าใครอยากเริ่มต้นแนะนำทำ eBay ก่อนนะครับ เพราะว่า eBay ไม่ต้องลงทุนได้จับเสือมือเปล่าได้ Amazon ต้องลงทุนนิดหนึ่ง เพราะฉะนั้นคุณควรจะเอากำไรจาก eBay มาทำ Amazon นะครับ เพราะว่า Amazon ยากกว่าด้วย บางคนเริ่ม Amazon ก่อน บางคนท้อเลิกทำไปเลยก็มี แต่ eBay เนี่ยในเมื่อเราไม่ต้องลงทุนเราจับเสือมือเปล่าได้ บอกได้เลยว่า ขายไม่ได้ก็ไม่เสียอะไรนะครับอ่ะถ้าเพื่อนๆคนไหนทำได้ทำไปนะครับ เก็บไอเดียเราได้เก็บไป แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนคิดว่าเราไม่อยากซื้อประสบการณ์นะครับ เดี๋ยวมันพลงมันพลาดอะไร เอาเรียนดีกว่านะครับ เราขอเป็นทางเลือกให้กับคุณนะครับ oatonline dot com ศูนย์หกหก หนึ่งห้าเก้า เก้าสามเก้าเก้า ไลน์ at at oatonline นะครับอ่ะขายของเสร็จแล้วนะฮะ ก่อนเข้านะฮะ มีเพื่อนวันนี้เพื่อนคนหนึ่งมาเม้นนะครับ เขาเม้นว่าเรียนมาเจ็ดปี ตั้งแต่อนุบาลประถมมัธยมมหาวิทยาลัยนะครับ ทำงานมา ยี่สิบ ปี แต่พอมาขยันทำงานของตัวเองก็คือ eBay Amazon นะครับ ทำงานมา ยี่สิบ ปี อนาคตยังแบบลางๆ ลางๆ พอเห็นว่า เอ้ย ฉันจะมีอนาคตแล้วนะ แต่มาตั้งใจทำ eBay หนึ่งปี เห็นอนาคต เห็นอนาคตชัดมาก เราไม่ได้บอกว่าทุกคนต้องมาทำ eBay นะครับ แต่ถ้าคุณกำลังค้นหาวิธีที่จะหาเงินได้เร็วๆนะครับ แล้วก็ขายฝรั่งกำไรดีก็คือได้เงินเยอะนะครับ แล้วก็อยู่เมืองไทยเนี่ยไม่ต้องไปไหน ผมว่า eBay เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจแค่นั้นเองนะครับ จากประสบการณ์ของเพื่อนบางคนละกัน ไม่ได้บอกว่าทุกคนต้องประสบความสำเร็จบน eBay ทุกคน เพราะมันเหมือนขายของอะทุกคนบางทีเปิดร้านมาก็เจ๊ง แต่นั่นแหละคุณจะไปแบบถูกทางไหม คนที่เขาเปิดร้านมาแล้วประสบความสำเร็จก็มีจริงไหมนะครับอ่ะเข้าเรื่องเลยหลังจากขายของเสร็จแล้วนะครับ สินค้าตัวแรกนะครับ ขายได้ถึง สองร้อย เหรียญ บ้าไปแล้วนะฮะ แปดพัน กว่าบาทนะครับโอ้ย อะไรครับ ถุงมือ โอ้แล้วมันเพราะอะไร ขายได้แพงจัง อ่ะ ตัวแรกนะครับ ถุงมือโคตรแพงนะฮะ เอ หนึ่งห้าหนึ่งสองสองศูนย์สองหนึ่ง เค ห้า นะครับ มาอีกตัวหนึ่งฮะ ตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณพันกว่าบาทนะครับ ก็อยู่ที่ พันสี่ร้อย นะครับ หนึ่งโซอาจจะไม่ได้ขายดีมาก แต่ผมก็ไปดูแล้วก็ ก็ใช้ได้อยู่ แต่ว่ามันจะขายดีหน้าหนาวนะครับ เพราะมันคือนี่ที่คลุมแขนอะไรประมาณนี้ แต่คนไทยก็นิยมนะ ตากดงตากแดดอะไรเงี้ยนะครับ ก็แบบไม่อยากตากแดดก็ใส่ ผมยังเห็นผู้ชายใส่เลย อ่ะ ตัวนี้ก็พันสี่บอกได้เลยว่าหาดีๆ ต้นทุนร้อย ร้อยสองร้อยนะฮะ สั่งจีนมงจีนมา หรือไปหาใน Shopee ก็มีคุณสามารถเอามาขาย แต่เนี่ยมันจะขายดีในช่วงฤดูหนาวนะครับ อ่า ทั้งสองตัวเลยนะฮะ ก็ดูเป็นไอเดีย แต่ถามว่าช่วงนี้ขายได้ไหม ขายได้ แต่ถ้าคนไหนนะครับ ส่งไปต้องบอกลูกค้านะ เดือนถึงเดือนนิดๆได้ของกลัวมันจะไม่หนาวแล้ว ถ้ากลัวเก็บเป็นเป็นไอเดียไว้ก่อนนะครับ ขอเฉลยไว้ก่อนนะครับ อ่า ตัวที่สองนะ พุ่มแขนก็ ไปดูว่าคนขายคนนี้เขาใช้ keyword อะไรนะครับ เอ หนึ่ง ห้า หนึ่ง สอง สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง เค หก เก็บเป็นไอเดียไว้แล้วเตือนตัวเองประมาณสักเดือนเจ็ดเดือนแปดปีหน้า หามาขายดูก็ได้ครับ บอกแล้ว Shopee ก็ยังมีขายครับ สินค้าประเภทนี้ ไว้ปีหน้ามาขาย เพราะปีนี้นี่มันค่อนจะปีใหม่แล้ว ถูกไหม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขายไปลูกได้ได้ของช้านะฮะ มันไม่ทันแบบหนาวไง เริ่มร้อนแล้วซวยเอา เพราะฉะนั้นตัวนี้ถือว่าเก็บเป็นไอเดียไว้ก่อนได้นะครับ แล้วประมาณสักเดือนเจ็ดเดือนแปดปีหน้า เอามาเริ่มลงขายฝรั่งก็เข้ามาซื้อ เพราะเพราะอะไรกำไรแม่งดีอะนะ อย่างนี้คุ้มแขนเนี่ยขายได้ตั้งพันสี่อ่ะหักต้นทุนหักค่าส่งไปบอกเลยว่ากำไรเกือบพันทีเดียวนะครับ อ่ะ ก็ถือว่าน่าสนใจพอสมควรนะครับ คลิปนี้จะทำโดย oatonline dot com ถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการซื้อเวลาไม่ต้องการลองผิดลองถูกเองนะครับ กับ eBay Amazon ก็ติดต่อสอบถามเราได้นะครับ เรามีกลุ่ม support ดูแลตลอดชีพหลังเรียนนะฮะ ติดอะไรถามได้ตลอดนะครับ แล้วก็แนะนำแนวทางว่าคุณจะเริ่มยังไงอะไรยังไงนะฮะ คิดว่าจากประสบการณ์เราทำได้นะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ oatonline dot com ศูนย์ หก หก หนึ่ง ห้า เก้า เก้า สาม เก้า เก้า นะครับ ไลน์ แอด แอด โอ๊ตออนไลน์ นะครับ แล้วก็ทิ้งท้ายนะฮะ ถ้าเกิดเจอคลิปนี้นะครับ บนเฟซฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แต่ถ้าเกิดเจอบน YouTube ถ้าเห็นว่าช่องนี้มีประโยชน์นะครับ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเลยนะฮะ ฝาก Subscribe กดกระดิ่ง เวลามีคลิปใหม่ๆนะครับ เพื่อนๆจะได้เห็นนะครับ ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ